สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวตัวจิ๋วค่ะกับดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัยบุญมา
แม่ครัวตัวจิ๋วค่ะ และดิฉันนางสาวอุทุมพรดีชูค่ะ
วันนี้พวกเรามีเมนูเด็ดสูตรแม่ครัวตัวจิ๋วมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ นั่นก็คือเมนูอะไรเหรอคะ
เมนูผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เป็นเมนูผัดกะเพราปลาหมึกนะคะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวันนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรพิเศษด้วยนะ
มีอะไรเหรอคะ
อ่า วันนี้ใส่ใจมาเต็มที่หรือเปล่า
แน่นอนค่ะ วันนี้ใส่ใจมาเต็มที่กับการทำอาหารครั้งนี้มากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปรับชมส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบกันก่อนนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ก็สำหรับวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำประกอบเป็นอาหารนะคะ อย่างแรกค่ะ ปลาหมึกนะคะ เราจะใช้ในปริมาณสี่ตัวค่ะ อย่างที่สองนะคะ กระเทียมค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อย่างที่สามนะคะ พริกขี้หนูค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือใบกะเพรานั่นเองค่ะ
สำหรับส่วนผสมนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่อย่างก็คือ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำจำนวนพอประมาณค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือน้ำมันพืชที่ใช้ประกอบอาหารค่ะ สำหรับวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงอาหารค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ อ่าค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมันเข้าไปเลยนะคะ อืม โอเค อ่า ขั้นตอนที่สองก็คือใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ อ่า บีหนึ่งมาเลย เทลงไปเลย อ่า เทลงไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็เจียวให้มันหอมนะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือใส่ปลาหมึกเข้าไปค่ะ บีหนึ่งใส่ลงไปเลย อืม อ่า ค่ะ การทำขั้นตอนปลาหมึกเนี่ยค่ะต้องทำให้มันสุกค่ะ
ลดลด
ค่ะ การ เราต้องผัดปลาหมึกให้ มันสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปวดท้องเอาได้ ขั้นตอนที่สี่นะคะ นั่นก็คือใส่ พริกเข้าไปค่ะ อืม โอเค อ่า ขั้นตอนที่ห้า ใส่ต้นหอมนะคะ ขั้นตอนที่หก อ่า ขั้นตอนที่หก ใส่น้ำมันหอย อืม ใส่น้ำมันหอยลงไป
เราจะใช้น้ำมันหอยนะคะ ปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้มันเข้ากัน โอเค เริ่มหอมแล้ว แล้วก็ ขั้นตอนต่อไป ใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ
เราจะใช้ปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ
อืม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ใส่ ผงชูรสค่ะ โอเค โอเค ขั้นตอนสุดท้าย ใส่น้ำแล้วก็ตามด้วยผักใบกะเพราเลยค่ะ โอเค จากนั้น ก็ผัดให้มันเข้ากัน
รู้สึกหอมขึ้นแล้วล่ะสิเอ้ย
รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาเลยนะเนี่ยทีนี้ก็จะเตรียมใส่จาน เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เอ๊ะอีกตัวหนึ่ง
ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับอาหารนะคะ มื้อสุดพิเศษที่พวกเราได้นำมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้รับชมในการ
ปรุงอาหาร
ปรุงอาหารของเรานะคะ ค่ะ
นี่ น่ากินไหม อร่อยนะ